ดีค่ะ คลิปนี้ดาวก็พามาชมเป็นทุเรียนสายพันธุ์หนามดำนะคะสำหรับทุเรียนสายพันธุ์หนามดำไซส์อยู่ที่ 70 เซนนะคะ เป็นทุเรียนต้นใหม่ของปี 64 เราได้เปลี่ยนถุงเรียบร้อยนะคะ ถุงอยู่ที่เบอร์ 10 นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจเป็นทุเรียนสายพันธุ์หนามดำก็เข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้นะคะ ต้นพันธุ์ทุเรียนสายพันธุ์หนามดำของเรากำลังแตกยอดนะคะกำลังเจริญเติบโตด้วยนะคะ ไซส์นี้นะคะ ลูกค้าเอาไปปลูกจะแตกยอดดีมากนะคะ เพราะว่าเป็นต้นพันธุ์ ของปี 64 นะคะ แล้วก็เป็นต้นพันธุ์ที่เป็นต้นใหม่ด้วยนะคะ ต้นไม่แก่นะคะ ส่วนรากทางด้านถุงนะคะ รากในถุง ตอนนี้รากกำลังเดิน รากกำลังเติบโตนะคะ รากกำลังเดินแล้วก็กำลังเติบโต ส่วนทางยอดนะคะ ก็กำลังแตกยอดกำลังแตกยอดเกือบทุกกิ่งเลยนะคะ ปลูกไซส์นี้นะคะ ทุเรียนจะเติบโตได้ดีมากนะคะ ปลูกไซส์นี้ทุเรียนจะแตกกิ่งได้ดีมาก ปลูกไซส์นี้ทุเรียนจะ รากไม่ขดนะคะ ที่สำคัญเอาไปปลูกไม่เกิดปัญหาใบแห้งนะคะ ใบแห้งใบไหม้บางทีนะคะ ลูกค้าที่ ซื้อต้นทุเรียนนะคะ ไปปลูก ก็เจอทุเรียนแบบที่มีรากเต็มถุงเยอะแล้วนะคะ รากเต็มถุง รากแน่นถุง รากอัดถุงมาเยอะ แบบเกือบจะทะลุถุงแล้วนะคะ ถ้าเป็นทุเรียนแบบนั้นนะคะ พอเอาไปปลูกปุ๊บเนี่ย รากของเขาแก่แล้ว ก็จะทำให้การเดินรากของเขาช้านิดหนึ่ง กว่าที่เราจะกระตุ้นให้แตกรากใหม่ขึ้นมาได้อีกรอบหนึ่ง แต่เป็นทุเรียนของปี 64 เป็นทุเรียนไซส์นี้นะคะ ทุเรียนสายพันธุ์หนามดำของเราเนี่ยไซส์นี้ รากอยู่ในระยะเวลาที่กำลังเจริญเติบโตนะคะ รากอยู่ในระยะเวลาที่กำลังแตกรากขาว อยู่ในระยะถั่วหอกนะคะ รากทุเรียนไซส์นี้นะคะ ต้นทุเรียนปี 64 ซึ่งได้เปลี่ยนถุงเรียบร้อยนะคะ เป็นทุเรียนสายพันธุ์หนามดำไซส์ 70 เซนต้นพันธุ์พอดีปลูกนะคะ ไม่แก่แล้วก็ไม่อ่อนเกินไปนะคะ ลูกค้าเอาไซส์นี้ไปปลูกรับรองได้เลยนะคะว่าปลูกแล้วการเดินยอด การแตกยอด การแตกราก จะเจริญเติบโตได้ดีมากนะคะ เพราะว่าทุเรียนไซส์นี้นะคะ 70 เซนแล้วก็เป็นทุเรียนใหม่ของปี 64 เป็นทุเรียนต้นสาว เป็นทุเรียนต้นสวยที่พร้อมที่จะเติบโตนะคะ ทุเรียนไซส์นี้จะแตกยอดได้สม่ำเสมอ จะแตกยอดได้ตลอดเลยนะคะ เพราะว่าต้นพันธุ์ยังไม่แก่นะคะ ส่วนทุเรียนสายพันธุ์อื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนสายพันธุ์หมอนทอง ทุเรียนสายพันธุ์มูซานคิง แดงอินโด หรือว่าจะเป็นกบชายน้ำนะคะ หรือว่าจะเป็นพวก หลงหลินนะคะ ของเราก็มีทุกอย่างนะคะ ตอนนี้มีเกือบ 200 สายพันธุ์นะคะ ในโรงเพาะของเรามีทุเรียนหลากหลายสายพันธุ์มากนะคะ แล้วก็เป็นทุเรียนของปี 64 ทั้งนั้นนะคะ เราไม่ได้ขายแบบทุเรียนที่มีกิ่ง มาร่อมาแร่นะคะ มีกิ่งน้อยๆก็คือ ระยะการแตกกิ่งห่างๆกันแบบนี้คืบกว่าจะแตกได้สักหนึ่งกิ่งแบบนี้ทุเรียนแบบนั้นของเราไม่มีนะคะ เพราะว่าเราได้เสียบยอดต่ำทุเรียนที่เสียบยอดสูงส่วนมากกิ่งจะสูงมากนะคะ ทุเรียนแบบ มีกิ่งมาร่อมาเร่เต็มทนแบบนี้นะคะ แล้วที่สำคัญตรงนี้นะคะ โรงเพาะของเราตรงนี้เป็นโรงเพาะที่มีต้นทุเรียนของปี 64 ทั้งหมด เป็นทุเรียนไซส์สวยไซส์พอดีปลูก ต้นไม่แก่ต้นไม่อ่อน แล้วก็รากไม่แก่นะคะ รากพอดีรากพร้อมที่จะ กำลังแตกอยู่ในระยะถั่วหอกนะคะ อันนี้ถ้าลูกค้าเอาไปปลูก ประมาณอาทิตย์เดียวนะคะ รากจะจับดินได้ทันทีทุกต้นเลยนะคะ ในนี้ เพราะว่ารากอยู่ในช่วงกำลังแตก ต้นพันธุ์อยู่ในช่วงกำลังเจริญเติบโตนะคะ แต่ถ้า ลูกค้าเอาต้นพันธุ์แบบต้นแก่นะคะ ต้นแก่แบบอย่างเช่นหมอนทองต้นแก่แบบนี้นะคะ เป็นทุเรียนต้นโละเป็นทุเรียนต้นแก่ที่แก่จัดแล้วแบบเนี้ยไซส์สูงก็จริงแบบนี้ค่ะ แต่ว่าเป็นทุเรียนที่แบบแก่จัดแล้วไม่ว่าสายพันธุ์อะไรนะคะ บางพื้นที่นะคะ บางแปลงเพาะเขาก็จะ เริ่มที่จะขายโละนะคะ เป็นทุเรียนสายพันธุ์ที่ต้นแก่มาก ต้นแก่มาก การเจริญเติบโตจะเติบโตได้ช้ามากนะคะ เพราะว่าต้นพันธุ์ที่แก่มากนะคะ จะเป็นต้นที่ มันเหมือนกับว่าหยุดการเติบโตนะคะ เอาไปปลูกสักพักหนึ่งนะคะ ต้องบำรุงเยอะๆ บำรุงถูกวิธี ต้องบำรุงแบบรู้จริงๆนะคะ ทุเรียนไซส์ที่เป็นต้นแก่แบบนั้นถึงจะแตกยอดใหม่ขึ้นมาได้นะคะ สำหรับไซส์ตรงนี้ที่ดาวให้เพื่อนๆท่านผู้ชมดูอยู่นะคะ เป็นทุเรียน ทุกสายพันธุ์เลยนะคะ ในแปลงตรงนี้นะคะ เป็นทุเรียนของปี 64 ทั้งหมดนะคะ ในนี้ทุกสายพันธุ์เลย เราไม่ได้มีทุเรียนต้นแก่นะคะ ในโรงเพาะตรงนี้เป็นทุเรียน ของปี 64 ทั้งหมด ต้นไม่แก่นะคะ ต้นไม่อ่อน แล้วก็มีเป็นต้นที่พอดีปลูกทั้งหมดเลยนะคะ ต้นไม่แก่มากจนเกินไป แก่มากจนเกินไปก็จะแตกยอด ได้ไม่ดีนะคะ รากก็จะเดินได้ไม่ดีนะคะ อ่อนมากจนเกินไปก็จะอ่อนแอนะคะ ปลูกแล้วมีโอกาสที่จะรอดน้อยนะคะ แต่ถ้าเป็นทุเรียนไซส์ที่พอดีก็อยู่ในระยะไซส์นี้นะคะ ทั้งรากทั้งยอดกำลังเจริญเติบโตได้ กำลังแตกยอดได้อย่างดีนะคะ เป็นทุเรียนที่อยู่ในช่วงเจริญเติบโตนะคะ ถ้าอยู่ในไซส์นี้นะคะค่ะถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจเป็นสายพันธุ์อะไรนะคะ ก็ โทรหรือว่าทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะดาวก็จะลง เบอร์โทรศัพท์ให้กับลูกค้า2เบอร์นะคะเพราะว่าตอนนี้ LINE เอ็ดเราก็ตอบแต่ว่าตอบได้ไม่ทันนะคะ คือตอบช้าเพราะว่าตอนนี้มีลูกค้าเข้ามาสั่งซื้อเป็นทุเรียนต้นใหม่นะคะของปี64เป็นทุเรียนต้นใหม่ทั้งหมดนะคะ เยอะมากนะคะตอนนี้ ถึงแม้ว่าจะอยู่ในช่วงหน้าแล้งแต่ลูกค้าก็เข้ามา สั่งซื้อต้นพันธุ์เอาไปเก็บไว้ก่อนเพื่อที่จะปลูกในเดือน พฤษภาคมนะคะ เพราะว่า ถ้ารอไปซื้อพฤษภาคมกลัวว่าต้นพันธุ์ไซส์นี้จะหมดก่อนนะคะ เพราะว่าต้นพันธุ์ไซส์นี้ณช่วงเวลานี้นะคะ เป็นต้นพันธุ์ที่ไม่แก่ไม่อ่อน ต้นพันธุ์พอดีปลูก ต้นพันธุ์ที่กำลังเจริญเติบโตนะคะ ต้นพันธุ์ที่กำลังเจริญเติบโตได้ดีมากในช่วงระยะนี้ ต้นพันธุ์ถ้า โตเยอะนะคะ สูงมากก็เติบโตได้ไม่ดีนะคะ เล็กมากก็อ่อนแออย่างที่ดาวบอกไปนะคะ ทีนี้ไซส์นี้จะมีคนมาสั่งซื้อไปเยอะมากนะคะ ทีนี้ก็ต้องเพิ่มเบอร์โทรศัพท์ขึ้นมาอีกนะคะ เพราะว่าอาจจะได้รับสาย ของลูกค้านะคะ ทุกท่านที่โทรเข้ามา เพราะว่าตอนนี้ก็มีหลายท่านที่โทรเข้ามาแล้ว ทางร้านรับสายไม่ทันนะคะ เป็นสายซ้อนนะคะ เพราะว่าบางทีติดลูกค้าคนอื่นอยู่ท่านอื่นอยู่นะคะ แล้วก็มีสายเข้ามาอีกรอบหนึ่งแบบนี้ก็ทำให้การรับลูกค้าเรารับลูกค้าได้ไม่เต็มที่นะคะ ก็ต้อง ฝากคลิปนี้แล้วก็ฝากทุเรียนหลายๆสายพันธุ์นะคะเอาไว้ให้เพื่อนๆท่านผู้ชมกับลูกค้าด้วยนะคะ เผื่อว่าอยากได้เป็นทุเรียนสายพันธุ์อะไรนะคะ ก็โทรหรือว่าทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ต้องลากันไปก่อนนะคะ ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ